สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ pointer to function แค่เฉพาะ array อย่างเดียวเนี่ย แค่ชื่อ array อย่างเดียวนะครับ ไม่มี subscript มันก็คือ address นะครับ ในฟังก์ชันก็คล้ายๆกัน ซึ่งก็คือว่าแค่ชื่อฟังก์ชันอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะแสดง address นะครับ อย่างโปรแกรมนี้ก็ง่ายๆ ผมรันมานะครับ ก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ก็จะ print hello Badian tutorial ออกมานะครับ คราวนี้ผมอยาก print address ผมสามารถทำได้แบบนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็น greeting แค่ชื่ออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่ parenthesis ก็จะได้ address ออกมา แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีวิธีคือฟังก์ชันเนี่ย เวลาโปรแกรมมันรันเนี่ย มันก็จะมีที่อยู่ของมันในแรมนะครับ ดังนั้นเวลาเราเรียกตรงเนี้ย มันก็จะไปเรียกที่อยู่ตรงนั้น แล้วทำการ execute ที่อยู่ตรงนั้น ถ้าเราอยากมี pointer อันหนึงที่ point ไปหาที่อยู่ของฟังก์ชันนั้นเอง เราจะต้องทำยังไงนะครับผม เรารู้ว่าการประกาศ pointer int ก็คือ int star p แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้กับ address ของ a อะไรประมาณนี้ แล้วสมมติว่า a เป็น type int แต่ว่าถ้าเราจะให้เท่ากับเป็น address ของ greeting เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำยังไง วิธีทำง่ายๆนะครับ ก็คือผมจะมาสอนวิธีลัดก่อนแล้วเราก็มาสอนวิธีตรงทีหลัง นั่นก็คือว่า ผมจะทำการ copy มาตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นอย่าลืมลบ semicolon ตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นตรง greeting เนี่ย คุณ double click แล้วก็คุณใส่วงเล็บเข้าไปนะครับ จะวงเล็บทางด้านตรงนี้จะเป็นอะไร จะเป็น signature ยังไงไม่สำคัญไม่ต้องสนใจนะครับ ตอนนี้พอใส่วงเล็บปุ๊บ แล้วก็ใส่ star เข้าไปเพื่อประกาศว่าตัวนี้นะมันเป็น pointer ที่ชื่อว่า ptr แบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จละผมรันดูก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ถ้าผมจะรัน address ของตรงนี้อีกทีหนึ่งก็จะเป็น ptr นะครับ จะลองรันดูก็จะได้ address ที่เหมือนกัน พอได้ address ที่เหมือนกันเสร็จ ผมสามารถเรียก greeting โดยผ่าน ptr ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเรียก parenthesis ตรงนี้ก็คือ function call นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ตรงนี้ วิธีที่ไม่ง่ายนะครับ ซึ่งก็คือผมจะมาอธิบาย <laughs> ตอนนี้นั่นก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยเรามาดูว่า greeting เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันที่ return type เป็น void นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็จะสร้างฟังก์ชัน pointer มาหนึ่งเราก็จะสร้าง pointer มาอันหนึ่งก็คือว่าใส่ star เข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ptr ถ้าเป็นแบบนี้มันก็เป็น pointer ไปหา void เฉยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะให้มัน point ไปที่ฟังก์ชัน เราก็จะต้องใส่เป็นฟังก์ชันที่ไม่รับอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็คือ void ตรงนี้นะครับ ไม่รับอะไรเลย จากนั้นถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันมี precedent operator สูงกว่า star ดังนั้นเราก็จะต้องใส่ตรงนี้ก่อน แบบนี้นะครับ แค่นี้แหละครับจะลองรันดู เราก็จะได้ตรงนี้เหมือนกัน โอเค ถ้าสมมติว่าไอ้ signature มันเป็นอย่างอื่นนะครับนี่สมมติว่า int sum int a int b แบบนี้นะครับ sum สองตัว ผมจะ copy ตรงนี้แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ก็จะได้ return a บวก b ไป ถ้าผมบอกว่า sum 2 3 ตรงนี้มันก็จะเป็น 5 ใช่ไหมครับ เอาก็จะรันดู เช่นเดียวกันครับ ถ้าผมอยากสร้าง pointer ที่ point ไปหาไอ้ตัวนี้นะครับผม ผมก็ทำได้ง่ายๆ ซึ่งก็คือว่าผมจะ copy ตรงนี้มา มันก็จะมองไว้ตรงนี้ทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ Psum แบบนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะลบชื่อมันออก ผมต้องการแค่ signature มันเฉยๆนะครับ ก็เท่ากับ sum แค่นี้แหละครับ ตรงนี้ผมก็ทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็คือ psum แล้วผมก็จะเรียกเป็น 3 กับ 4 ก็จะได้ 7 ใช่ไหมครับ ลองรันดูเราก็จะได้ 7อ้าว ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็น โอเคครับ %d ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วทำไมจะต้องมีคอนเซปต์นี้ด้วยเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเราจะมาใช้ในส่วนของ callback นะครับ เรามาดูความหมายกันก่อนนะครับ ซึ่งก็คือบอกว่านะครับ callback มันก็คือโค้ดที่สามารถ execute ได้ เมื่อเราผ่านตรงนี้ไปโดยผ่าน argument ที่โค้ดนะครับ จากนั้นโค้ดตรงนั้นน่ะมันก็จะทำการเรียกฟังก์ชันที่เราผ่านเข้าไปนั่นอีกทีหนึ่งซึ่งเรียกว่า callback ตรงนี้คุณดูรูปนะครับ มันก็จะประมาณว่าใน main โปรแกรมเนี่ย พอเราเรียกฟังก์ชันตรงนี้ปุ๊บ เป็น library function แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเรียกอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาในโปรแกรมของเราเห็นไหมครับ ตรงนี้สีเทาๆ ตรงนี้เป็นโปรแกรมของเรา ตรงนี้เป็น library ก็อย่างสมมุติว่าเราจะมีโปรแกรม sorting อันหนึ่งก็คือการเรียงลำดับนะครับ ไม่ว่าจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยเนี่ย ไอ้ฟังก์ชันตรงเนี้ยแทนที่มันจะแยกเป็น 2 ฟังก์ชันใช่ไหมครับ มันก็สามารถแยกเป็นฟังก์ชันเดียวได้ มันแค่ว่ามันจะถามเราว่าเนี่ยนะถ้าคุณต้องการใส่ค่ามากให้เรียงลำดับไปหามากก็จะเป็นมากนะครับ ถ้าต้องการเรียงลำดับหาน้อยก็จะเป็นน้อย ถ้าคุณทำในส่วนของ database นะครับ เราก็จะเห็นฟังก์ชัน sort ที่รับพารามิเตอร์เข้ามาเกี่ยวกับการ sort ว่าจะ sort ในโหมดไหน โอเคครับ ผมได้ทำตัวอย่างที่จะโชว์ให้คุณดูนิดนึง เรื่องนี้ผมก็ทำการ toggle comment แล้วก็มาในส่วนที่ผมทำไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น toggle comment โอเคครับ ถ้าผมจะลองรันตรงนี้ดู มันก็จะบอกว่า enter name นะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ สมมติว่าผมเป็นตรงนี้ครับ เพราะผมกด enter ไปก็บอกว่าถ้าเลือก1ก็จะเป็น ascending 2ก็เป็น descending สมมติว่าผมกด1นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ ก็คือจะเรียงจากน้อยไปหามาก คุณสังเกตเห็นว่า ตรงนี้ก็จะเป็นมันปริ้นมา 2 อันครับ เพราะว่าผมปริ้นมา 2 อัน ผมมาคอมเมนต์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายโปรแกรมนะครับว่า แต่ละส่วนทำงานยังไง ตรงนี้ดูผลลัพธ์ไปก่อนเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สมมติว่าตรงนี้ผมจะใส่ตัวเลขไปนะครับ ตรงนี้มันจะไม่มองว่าเป็นตัวเลขนะครับ มันจะมองเป็นตัวอักษร เพราะว่าผมประกาศเป็นแบบ character array ของ character ดังนั้นพอผมกดปุ๊บ ถ้าผมบอก descending ก็จะเรียงจากค่ามากไปหาน้อยใช่ไหมครับ ผมกด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะ6 5 4 3 2 โอเค เรามาดูก่อน ซึ่งก็คือว่าอย่างที่รู้แล้ว ตรงนี้จะเป็น array of character enter name ก็คือตัวนี้นะครับ get name ก็แค่รับค่าเข้ามาไม่มีอะไรมากก็โหมด ผมก็จะถามว่านะครับโหมด 1 หรือโหมด 2 ที่คุณเห็น เพราะผม Scan f เข้ามาปุ๊บ ผมไม่เก็บไว้ที่โหมด คราวนี้ผมก็จะมีฟังก์ชัน pointer to function อันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ sort mode ตัวนี้นะครับ ก็คือ signature ของมันก็คือ int int ผมจะเช็คว่าถ้าโหมดเนี่ยมันเป็นเรียงลำดับจากน้อยไปหามากอะ ascending เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้า user ใส่1เนี่ย ให้ sort mode เท่ากับ asc ตรงนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ให้เป็น dsc เราไม่รู้ว่า asc กับ dsc คือยังไง ในฟังก์ชันที่ผมประกาศไว้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น return type เป็น int แล้วตรงนี้ signature ของมันก็จะมี 2 int นะครับ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน pointer function to pointer ของเราเนี่ย ก็จะมี signature ของมันก็คือ 2 int ตรงนี้ แล้วก็ return int แบบนี้นะครับผม แล้วการประกาศอย่างเรารู้แล้วก็คือใส่ star นำหน้าชื่อ แล้วก็ใส่ parenthesis ตรงนี้ซะ โอเค พอ user ใส่หมดเรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการเรียก sort อย่างเดียวนะครับ คุณดูฟังก์ชัน sort ของผม ผมมีแค่ sort เดียวนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า sort ascending หรือ sort descending อะไรเลยทั้งนั้น ผมรับแค่เป็น string เข้ามา แล้วจากนั้นผมก็จะรับเป็นนะครับ pointer to function ดังนั้น ถ้าสมมติว่าเป็น 1 ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ sort mode เนี่ย ก็คือมันจะ point ไปหาตรงนี้ ถ้าสมมุติว่า user ใส่ 2 sort mode ก็จะ point ไปหาตรงนี้ คุณสังเกตว่าตัวนี้มันเป็น dynamic นะครับ คือมันจะไม่ คือตอน compile time เนี่ย มันจะไม่รู้หรอกว่ามันจะ sort ไอจากน้อยไปหามากหรือว่ามากไปหาน้อย มันจะรู้ก็ต่อเมื่อ user ใส่ค่าเข้ามานะครับ จากนั้นตรงที่ sort ของผมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ ถ้าอันนี้ก็คือ bubble sort นะครับ ผมจะอธิบายไว้ในคอมเมนต์ ผมจะอธิบายในคำอธิบายใต้วิดีโอแล้วกันในเว็บนะครับ ในที่นี้ก็คือง่ายๆครับ มันก็จะทำการ sort ออกมา พอ sort เสร็จปุ๊บ มันก็จะ return star ก็คือเหมือนเดิมนะครับ คุณสังเกตดูตรงนี้ว่า ถ้า compare เนี่ย ถ้ามันยังไม่ทำการเรียงกันเนี่ยตาม compare ตรงเนี้ยให้ทำการสลับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเห็นไหมครับ เครื่องหมาย negation ตรงนี้ แล้วใน compare ตรงเนี้ยก็คือมันถูก point ไปที่ ASC หรือ DSC ใช่ไหมครับ อย่างสมมติว่าเป็น ASC เนี่ย ผมก็จะเช็คว่า ascending เนี่ย ถ้า A มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ B เนี่ย ก็ return 1 ถูกไหมครับ ก็คือว่าเนี่ยมันถูกต้องแล้วตาม ASC ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็อันนี้เป็น DSC ใช่ไหมครับ ก็คือว่าถ้า A เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ B ซึ่งก็คือค่ามากกว่า อย่างเช่นว่า Z มาก่อน A อะไรประมาณนี้ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ